สวัสดีครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ เรากำลังอยู่ในหัวข้อพระคริสตธรรมคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้าจริงหรือนะผมบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงเนี่ยต้องมีการให้ข้อมูลและอธิบายได้อย่างมีเหตุผลที่สมเหตุสมผล เรามีเหตุผลอย่างน้อย5ประการนะครับตรงนี้กำลังชี้เห็นว่าพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้า หรือพระเจ้าเป็นผู้ดลใจให้คนเขียนหรืออยู่เบื้องหลังในการเขียนนะครับเหตุผลประการที่1ดังที่กล่าวไปแล้ว1ก็คือ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มีความเป็นเอกภาพถึงแม้จะเขียนด้วยคนหลายคนแต่ก็ยังเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นแสดงว่าผู้อยู่เบื้องหลังในการควบคุมก็คือพระเจ้าเหตุผลประการที่2ที่ทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าพระคริสตธรรมเล่มนี้คือพระคำของพระเจ้าก็คืออะไรครับ พระคัมภีร์เล่มนี้ ถูกต้องตามการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ 100% นะ และโดยเฉพาะการกำเนิดขั้นตอนของการกำเนิดโลกหรือว่าขั้นตอนของการสร้างโลกนะครับของพระเจ้าปฐมกาลบทที่1ข้อ1 2พูดว่าไงครับในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างฟ้าแผ่นดินแผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่ในน้ำเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยโลกเนี่ยถูกน้ำล้อมรอบโลกไว้พระคัมภีร์พูด แล้วความมืดอยู่ในน้ำคืออะไรครับ ก็คือเมฆทึบกับกลุ่มก๊าซที่มวลโมเลกุลหนาแน่นจนแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องมาที่พื้นผิวน้ำได้ดังนั้นทั้งโลกจึงเกิดความมืดและครั้งที่แล้วเราพูดถึงวันที่1วันที่1พระเจ้าบอกว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบครับต่อมาเมฆทึบหรือกลุ่มก๊าซเนี่ย โมเลกุลเนี่ยเกิดการแตกตัวกระจายลงทำให้เมฆจางลงนิดหน่อยไม่ใช่จางลงมากจางนิดหน่อยแต่เมื่อจางลงนิดหน่อยก็เพียงพอที่แสงอาทิตย์แสงแรกจะส่องมายังพื้นผิวน้ำ พอมันส่องมายังพื้นผิวน้ำครับมันจะแบ่งโลกนี้เป็นสองส่วนเลยคือกลางวันและกลางคืน กลางวันคืนซึ่งมันมีบอกว่ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่1อันนี้ครับนี่คือวันที่1วันนี้ผมจะให้พี่น้องท่านผู้ชมขนแขน stand up ครับมาดูวันที่2ครับ ผมอ่านวันที่2ให้พี่น้องรับฟังนะครับวันที่2พระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ครับพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่ในภาคพื้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกัน หมายถึงอะไรครับจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันนะความหมายก็คืออย่างนี้ครับทางวิทยาศาสตร์ได้อธิบายชัดเจนเลยครับ เมื่อแสงอาทิตย์ ส่องมายังพื้นผิวน้ำ ทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นน้ำเจออุณหภูมิสูงมันจะเริ่มทำไมครับ ระเหิดระเหยใช่ไหมระเหยพอมันระเหยปั๊บเนี่ย มันจะดันอะไรครับ มันจะดันอะไรครับ มันจะดันกลุ่มก๊าซกลุ่มเมฆที่ติดอยู่ผิวน้ำตอนแรกโมเลกุลหนาแน่นเนี่ยให้ลอยขึ้นลอยขึ้นมันดันขึ้น กลุ่มก๊าซกลุ่มเมฆเคยเป็นอย่างนี้ครับดูนะครับกลุ่มเมฆทึบจะลอยขึ้นอย่างนี้ครับลอยอย่างนี้ ลอยฮะลอยอันนี้คือเมฆทึบเมฆทึบนะเมฆทึบนะในเมฆทึบมีน้ำอยู่ฮะ แล้วมันดันให้ลอยขึ้นฮะ พอเมฆลอยขึ้นนะครับพอเมฆลอยขึ้นท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วครับ มันจะมีช่องว่างมีพื้นที่เกิดขึ้น พระคัมภีร์จึงบอกว่าจงมีภาคพื้นระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันเห็นไหม พอเมฆเนี่ยพอน้ำเนี่ยมันเกิดการ อุณหภูมิสูงขึ้นมันก็มีการระเหยแล้วมันจะดันกลุ่มเมฆให้ลอยขึ้นพอลอยขึ้นเนี่ยมันจะเกิดพื้นที่หรือภาคพื้นขึ้น ดังนั้นพระคัมภีร์จึงพูดนะครับ จงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำ ภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันและพระคัมภีร์ว่าไงครับพระองค์ทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นน้ำอยู่ใต้ภาคพื้นก็คือน้ำในโลก ออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้น ก็เป็นดังนั้น และพระเจ้าทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าอะไรครับ ท้องฟ้า มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สองโอ้โห ท่านไม่ขนแขน stand up เลยครับ นี่ชัดเจนมากๆเลยครับ พระเจ้าดลใจให้โมเสสเขียนจริงโมเสสไม่มีทางเขียนได้นี่คือวันที่สอง ส่วนวันที่3วันที่4วันที่5ไม่ต้องพูดมากครับมันตามกำหนดแล้วต่อมาน้ำแห้งฮะน้ำที่อยู่ในแอ่งลึกก็รวมกันเป็นทะเล ส่วนแผ่นดินที่สูงก็กลายเป็นอะไรครับพื้นดินหรือภูเขาเห็นไหม และต่อมาพระคัมภีร์ก็พูดชัดน้ำจืดมาจากไหนน้ำจืดมาจากบนภูเขา จากเหตุผลเหล่านี้ครับประการที่สองนี่ฮะ ที่พูดถึงวันที่สองพระเจ้าสร้างโลกยิ่งทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นว่าทำไมครับพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้าเพราะสอดคล้องกับทางวิทยาศาสตร์ 100% เต็มเหตุผลประการที่สองที่เราให้ทำให้เรามั่นใจว่าทำไมครับพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้าเพราะอะไรครับ เพราะว่าสอดคล้องกันพบทางวิทยาศาสตร์ 100% เลยครับฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราคงจะไม่มีโอกาสที่จะอธิบายหรือว่าให้ทำให้พี่น้องเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าพี่น้องมีโอกาส เข้าไปที่คริสตจักรก็ศึกษาพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นเหตุผลประการที่3ที่ทำให้เรามั่นใจว่าพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้า ก็คือสิ่งนี้ครับ เพราะพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระคำของพระเจ้า จึงมีคำทำนายที่แม่นยำถูกต้อง 100% ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวโดยเฉพาะเรื่องของคำทำนายเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ซึ่ง แหม ผมว่าต้องอดใจรอครั้งหน้านะครับ เพราะว่าถ้าครั้งนี้อาจจะยาวเกินไปเดี๋ยวท่านจะขนแขน stand up แล้วไม่ยอมลุกต้องให้มันลงนิดนึงนะครับอาทิตย์หน้าเราค่อยมาขนแขน stand up ไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ชัวร์หรือเมื่อนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสินเจริญพรขอลาไปก่อนนะครับพบกันข้างหน้าอย่าพลาดนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ